สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลลิบินมาพร้อมกับ Heritage Classic นะคะ ตัวนี้เป็นรถ demo ขอบอกเลยว่าราคาพิเศษสุดๆ แล้วก็พร้อมปล่อยแล้วนะคะ วันนี้ใหม่กริบๆเลย เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะ pan มาที่ตัวรถเลยว่าตัวรถเนี่ยใหม่แค่ไหน แล้วก็ สำหรับตัว Heritage Classic ตัวนี้นะคะ เดินทางก็สะดวกขี่ในเมืองก็ได้ มาพร้อมกับปี๊บสองข้าง ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ แค่มีปี๊บสองใบนี้สัมภาระทุกอย่างก็คือใส่ไปได้หมดเลยสำหรับใครนะคะ ย้ำอีกทีที่สนใจตัว Heritage Classic สามารถเข้ามาทดลองขับขี่ได้ที่ Power Station นะคะ Harley Davidson พระราม 9 หรือสามารถเข้ามาดูรถก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ inbox มาได้เลยในเพจเรา เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรถให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ไปส่งให้คุณถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว รอรับรถกันได้เลยค่ะ ไว้เจอกันนะคะ